สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่วงฟุกขอรีวิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เกี่ยวกับการช้อปปิ้งนั่นเองนะคะ เดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนธันวาเนาะนะคะ ก็ได้มีการช้อปปิ้งนะคะ วันที่ สิบสอง สิบสอง นั่นเองนะคะ ช่วงเป็นโปรโมชั่นของเขาอะเนาะนะคะ วันนี้นะคะก็มาช็อปกัน สี่ ร้านด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาแกะกันว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ร้านแรกเลยนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอดูเช็คราคาแป๊บนึงนะคะ อันนี้จะเป็นช่อผมไฮไลท์นะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้าน Bowling พี ซี วาย นะคะ ชื่อร้านเขานะคะ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อร้านเอาไว้ข้างล่างนะคะ อันนี้นะคะ เห็นว่ามันถูกดีนะคะ มันช่อละช่อช่อละหกบาทนะคะ ซื้อมาทั้งหมดสี่สีด้วยกันเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูกันว่ามันเป็นไงบ้าง นี่นะคะ ซื้อมาสีละสี่ช่อนะคะ นี่เลยสีขาว แต่ไม่รู้ว่ามันมันจะติดดีหรือเปล่านะ ต้องลองดูก่อนนะคะ มีสีขาวนะคะ แล้วก็มีสี สีทองนี่นะคะ ซื้อมากะว่าจะเอามาติดตอนไปกินเลี้ยงที่บริษัทนะคะ เก๋ๆค่ะ แล้วก็สีม่วง สีม่วงแล้วก็สีส้ม แล้วก็สีแดงค่ะ แต่เดี๋ยวเราลองมาลองติดกันดูนะคะ ว่ามันมันจะโอเคหรือเปล่า มานะคะ เดี๋ยวมาลองแบ่งผมดูนะคะ แล้วลองติดดูว่ามันเป็นไง ไม่รู้ว่าแบบติดออกมาแล้วมันจะแบบ เหมาะตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าผมอันที่ซื้อมามันค่อนข้างยาวอยู่นะ แต่ผมคิดว่าถ้าซื้อไปแล้วอะถ้าใครผมสั้นอะก็น่าจะแบบเอาไปซอยเอาไปตัดให้มันแบบพอดีกับผมได้ ผมเขาก็นิ่มอยู่นะ นี่นะผมเขาก็แบบไม่ได้แบบเงาแบบจนโปะขนาดนั้นนะ อันนี้ก็จะแบบ มันก็จะดูแบบเป็นด้านๆอะเออสีโอเคอยู่ผมนิ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวลองติดดู อุ้ยมันมันจะดูกลืนไปวะกลัวแบบเพื่อนไม่เห็นความแตกต่างนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดแบบแบบยังไงดีให้มันแบบเก๋ๆอะ ลองติดแบบใกล้ๆกัน ห่างกันนิดนึงอะประมาณนี้ลองปล่อยมันมันจะกลมกลืนมันเกินไปหรอวะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลองแบ่งผมมา สงสัยจะติดลึกไปอะมันเลยดูแบบมองไม่เห็นนะเดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ ผม สีผมที่ทำมาคือทำไมมันยาวไว้จังวะ น่าจะพอได้อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวติดข้างๆอีกช่อนึง แล้วอีกฝั่งหนึ่งลองติดสีม่วงดูเนาะ ดีไหม อ่ะ ผมฉันก็ยาวประมาณนี้แหละทุกคน มันแต่มันก็ยาวกว่าผมฟุกนิดเดียวเองอะแค่นี้เอง เดี๋ยวไปซอยออกได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ใส่สีม่วง แบ่งบางๆเลย จะได้มองเห็นสีม่วงได้ชัด สีม่วงนี้ก็เก๋อยู่นะ แต่อยากได้สีเทาอะแต่มันไม่มี มีแต่สีขาวก็เลยเอาสีขาวมาแทนแล้วกัน โอเค อันนี้สีม่วงนะ สีเหมือนสีขาวเลยดูแบบด้านๆนะคะ ไม่ ไม่ได้เงา ไม่ได้เงาจะดูโปร่ง อ่ะ เออ ก็ได้อยู่มั้งมองวะ นี่นะคะ อ่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เออ ก็ก็เก๋อยู่นะ พี่คะพี่ว่าไง เนาะสวยเนาะ เก๋ๆอะ ไฮไลท์หมดไปแล้วนะคะหนึ่งร้าน ต่อไปจะเป็น เป็น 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 เป็นร้านต่อไป อ่ะ ร้านที่สองนะคะ ชื่อว่าร้าน Sister dot shop หรือว่า Sister Shop นะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นเสื้อพิมพ์ลายแบบนี้นะคะ ที่ซื้อมา เป็นแขนยาวเพราะว่าลายมันน่ารักดีนะคะ เป็นแบบสีสันสีสันเนาะ เดี๋ยวดูราคาก่อนนะคะ ราคาเชิ้ตยาวนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ ค่าส่งอีกยี่สิบหกบาท เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทค่ะ อ่ะ อุ้ย แบบนี้เลยนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะ ก็ใส่แบบว่าใส่ไปทำงานก็ได้นะคะ ใส่เที่ยวก็ได้สีสันน่ารักมาก เดี๋ยวไปรีดอีกหน่อยก็ไปซักแล้วก็รีด ก็ดูดีละค่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาใส่ให้ดูท้ายคลิปนะคะ ว่ามันแมทกับอะไรได้บ้างเนาะ นะคะ ร้านต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้ นะคะ ร้านที่สามนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะคะ ดูกันนี่นะคะ สีสันอะไรแล้วนะคะ ลาย Elmo นะคะ มีอะไร อันนี้ชื่อร้านว่า Soulmate นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าบาทนะคะ ค่าส่งสามสิบห้าบาทเนาะ รวมสองร้อยสี่สิบสี่บาทนะคะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคน น่ารักอะ ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นอีกสีนึง ดูสิ น่ารักปะเก๋กรุบ อันนี้นะคะ ตัวที่สองนะคะ ต่อไป ร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ที่สี่เนาะ น่าจะชื่อร้านว่า Walk Walk หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ ซื้อมาทั้งหมด สี่สองสามสี่ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ มาดูตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็นไหมพรมนะคะ ไหมพรมสีครีมตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นแบบนี้ น่ารักเนาะ นะคะ เนื้อผ้าเขาก็ โอเคอยู่นะ ดูแล้วแบบใส่แล้วไม่น่าจะร้อนอะ เออ น่าจะใส่แบบ ใส่เมืองไทยใส่ได้นะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปตัวที่สอง นี่เลย เออ ลืมบอกราคานะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เก้าสิบสี่บาท ตัวนี้นะคะ เก้าสิบสี่บาท ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เสื้อน่ารักด้วยนะคะ เก้าสิบสี่บาท ต่อไป ตัวนี้นะคะ ตัวเป็น เอ่อ สีชมพู เอ่อ คอจีนเนาะ สีชมพู นี่สีชมพู อ๋อ คอจีน คอจีนหลุดนะจ๊ะ แป๊บนึงนะคะ ติดกระดุมก่อน นี่เลย คอจีนนะคะ จะเป็นอย่างนี้ เสื้อสีชมพู น่ารักมากเลยนะคะ เสื้อคอจีนตัวนี้ตัวละเจ็ดสิบบาทค่ะ น่ารัก เดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะ แล้วก็ตัวที่สามนะคะ เป็นอันนี้เลย รู้สึกว่าน่าจะเป็นชุดเซ็ตนะคะ ได้สองตัวเนาะ ในราคาไม่ถึงสองร้อยบาทอะทุกคน ราคาตัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เห็นนางแบบใส่น่ารักมากเลยอะแต่เราไม่รู้จะใส่แล้วเป็นออกมาเป็นไงนะ นี่คือแบบฟุกสั่งมาหลายร้านมากเลยนะ แต่คือแบบรอไม่ไหวแล้วอะ เหลืออีกสองร้านที่ยังไม่ได้มาส่งนะ แบบไม่ไหวจะรีวิวเด้อ ก็เลยมารีวิวก่อนเลย นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ เนื้อผ้าไหมพรมทั้งหมดเลยนะคะ ที่ฟุกสั่งมา อันนี้เป็นสีดำนะคะ อ่า มีกระเป๋าด้วย เห็นเปล่า กระเป๋าสองอันนะคะ เป็นกระโปรงนะคะ แล้วก็เสื้อคลุม นี่ค่ะ เสื้อคลุมแขนยาวไหมพรมเหมือนกันนะคะ อันนี้ดีนะเพราะว่าแบบเนื้อผ้ามันไม่ต้องหนามาก คือมันให้มันใส่ที่เมืองไทยได้ นี่เลย น่ารักเนาะ เดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ไหมพรมนะคะ ลายเชอรี่นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาแปดสิบเก้าบาท นี่เลยนะคะ ไหมพรม ลายเชอรี่ น่ารักดีนะ เดี๋ยวมาใส่ให้ดูกันนะคะ ว่าแมทกับอะไรได้บ้างเนาะ
นี่เลยนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ เสื้อ ลายเชอรี่นะคะ ใส่กับกระโปรงก็ได้นะคะ ใส่กับกางเกงก็ได้เนาะใส่ไปทำงานก็น่ารักนะคะ ตัวที่สองนะคะ อันนี้ก็จะมาเป็นเดรสเนาะ มากับกับเสื้อคลุมนะคะ จะใส่แบบเดรสธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบไม่ต้องใส่เสื้อคลุมนะคะ มีกระเป๋าให้ล้วงด้วยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะใส่แบบเสื้อคลุมก็ได้นะคะ ตัวที่สามนะคะ เสื้อคอจีนน่ารักมากเลย นี่นะคะ ใส่คู่กับกางเกงยีนขาสั้นก็ได้ น่ารักใส่
และทั้งหมดนั่นนะคะก็เป็นชุดนะคะที่ฟุกได้ลองใส่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ที่ฟุกได้ซื้อผ่าน Shopee เองนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ก็คงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ฟุกด้วยนะคะ